ก็เราไม่รู้
สะพานสวยเนาะ
วันนี้เราจะเดินทางไป Kawah putih ปล่องภูเขาไฟอีกปล่องหนึ่ง ที่อยู่ที่เมือง Ciwidey โอเค นี่คือทางด่วนนะคะ จาก Bandung ขึ้นทางด่วนไป โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ทางขึ้นไป Kawah putih แล้วนะ คือถ้าสมมติมาที่นี่แล้วจะเอารถขึ้นไปอ่ะ ก็ ต้องเสียค่าเอารถขึ้นไปประมาณ160,000แต่ว่าถ้าจะไปรถสาธารณะที่เขามีให้ที่เขาจัดให้อ่ะก็คือไปกลับคนละ50,000เดี๋ยววันเนี้ยเราจะจอดรถตรงนี้ แล้วก็ลองขึ้นรถสาธารณะดู นี่เป็นเจ้าของบริษัทรถเช่าที่เขามากับเราเราเพิ่งรู้ he is owner of the car rental
Yes.
เขาอุตส่าห์พามา
Hello guys.
What is your rental company? What is name?
My
Your name?
It's a Sandi Renka.
Sunny Land Rent Car
This my website.
นะเว็บไซต์
Ah, you can see it.
โอเค เจ้านี้รถดีรถดี เดี๋ยวเราขึ้น contact ให้นะ โอเค คือเขาจะมีคนขับ แล้วเขาอุตส่าห์มากับเราด้วย เพื่อที่จะมาคุยกับเราอ่ะ เพราะว่าคนขับพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วเขาก็มาแนะนำเราว่าควรจะเที่ยวที่ไหน นี่ถ้าเกิด ดูราคา ดูราคา ดูราคา
It's 110,000 rupiah for one person.
อ๋อ It mean only free or
Yes.
is include?
Yes.
Include
Ticket and ontang-anting.
อ๋อ ก็คือ110,000สำหรับหนึ่งคนนะ ทั้งตั๋วรถ ไอ้ตั๋วค่าเข้าแล้วก็รถแบบเนี้ยที่จะขึ้น round trip เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราเอารถขึ้นไปก็ได้ แต่ต้องเสีย160,000เราไม่รวมค่าเข้าอีก if
110.
สองคนอ่าเด็ด two ตั๋วเข้าแล้วก็ตั๋วรถไปกลับ
But you can choose what photo do you want.
อ๋อฮะ
And then if you don't want to take photo with him, it's no problem.
อ๋อ เขาบอกอ๋อ
You can
I can deny
yes,
him. โอ เค
you can deny him. You can deny him.
อ๋อโอเคเขาบอกว่าเขาก็เตือนเขากำลังให้ข้อมูลเตือนว่าข้างบนเราจะเจออะไรบ้าง Two.
Okay. Here.
Two.
ขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาแล้ว
คนขับบอกว่าจริงๆจริงๆแล้วว่าเขาจะพาผู้โดยสารขึ้นไปมากกว่า แต่ว่าเขาเห็นว่าเรา request ว่าอยากนั่งแบบนี้เขาก็เลยให้เราแต่เขาก็เตือนเตือนเยอะเลยแหละ ยืนเตือนกันอยู่15 นาทีได้ ให้ดูบรรยากาศสำหรับคนที่มาขึ้นนะ เพราะจริงๆผู้โดยสารที่เขามาส่งอ่ะเขาจะพาขึ้นไปข้างบน มันก็จะดูปลอดภัยกว่า แต่ว่าเราบอกว่า ใช่ใช่เราอยากรู้วิธีขึ้นเองโดยที่แบบไม่ต้องจ้างเผื่อบางคนไม่จ้างแล้วอยากจะประหยัดหรืออยากจะอะไรเราแต่เราก็เลยอยากจะมาลองขึ้นให้ดูก็ประหยัดกว่าด้วย เพราะว่าถ้าขึ้นไปอ่ะมัน160,000ใช่ไหมเฉพาะค่ารถยังไม่รวมค่าตั๋วค่าเข้า แต่อันเนี้ย มันแค่คนละ110,000ไปกลับ ไปกลับ คือค่ารถไปกลับมันแค่ประมาณ50,000อะไรเงี้ย ก็ลองดูได้ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งเราจะเจออะไรบ้างข้างบนเดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้รอรถเต็ม
รอรถเต็มรอรถเต็มแต่คนเยอะนะ แต่เขารออะไรกันอยู่ไม่รู้ นับนับ เขากลัวเราโดนหลอกข้างบน เขาก็เตือนว่า เดี๋ยวจะมีการถ่ายจะมีเหมือนคนอาจจะถ่ายรูปให้รูปละประมาณ10,000รูเปีย ถ้าไม่ชอบไม่ต้องเอา ไม่มีปัญหา แล้วก็เนี่ยแหละเตือนเยอะเลย จริง ๆ ข้างบนมันก็อ่านรีวิวมา มันก็จะมีค่าเข้านู่นนี่นั่นเยอะแยะเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูว่าเราจะเจออะไรบ้าง เราก็บอกว่าถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเราโทรไปหาเขาเขาบอกว่าโทรมาได้แต่เขาขึ้นไปช่วยไม่ได้นะอยู่ได้ตรงนี้อะไรเงี้ย เออ ให้แบบเหมือน careful ด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันพวกเราสองคนจะเจออะไรบ้าง
ถึงแล้วนะคะ Kawah putih นี่ วิดูรูปที่เขาถ่ายดิ สวยเนาะ
เขาคิดตังค์นะคะ เห็นไหม
นี่นี่
ใช่
Print to photo
ถ้าเกิดว่าถ่ายเฉยๆ เรามาดูกันว่าที่นี่เขาบอกว่าสวยกว่าที่ เขาบอกว่าสวยกว่าที่เมื่อวานนี้เราไปเลมบังเนอะ ตังคุบัน
พาราฮู
ใช่ เขาบอกสวยกว่า
พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะพบกับความสวยงามหรือยังคะ เร็วๆ
พร้อมแล้ว
ไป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  เห็นไหม เห็นอะไรไหม มันเหมือนเป็นทะเลสาบเลยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแร่ธาตุแหละ มันเลยทำให้เป็นสีนี้
ไหนยังไม่เห็นเลย
นั่นไง
เดี๋ยวอีกนิดนึง
คนก็เยอะอยู่นะวันนี้ เหมือนวันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยแหละ คนก็เลยเยอะ อันนี้ก็จะมีคนมายืน รอถ่ายรูปให้เราอะ เต็มเลย ถ้าเรา ตกลงจะถ่ายก็ เขาอาจจะคิดตังค์ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ
วัน เดือนปี
สวยไหม มันสวยมากเลยนะ ดูด้วยตาแบบ เฮ้ยมันเป็นสีออกเขียวๆเหลืองๆอ่ะ ไป อันนี้ก็เป็นปล่องภูเขาไฟอีกปล่องหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็สวยกว่าอันนั้นจริงๆเนาะ นู่นนู่นนู่น มีควันออกมาด้วยนะ ไปดูน้ำใกล้ๆกัน สวยจังเลยอ่ะ ชอบ แต่ตอนนี้ก็ฝนก็ยังลงปล่อยๆอยู่นะ แต่ก็ยังดีที่แบบเรามาแล้วยังเห็นว่ามันเป็นแบบเนี้ย บางคนมาอาจจะเจอแบบหมอกเต็มไปหมดเลย อาจจะไม่มองเห็น น้ำตรงเนี้ยสีน้ำเป็นสีนี้อะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าเราโชคดีแล้วนะ ที่มาแล้วยังเจอว่า มันไม่มีหมอก แล้วมีเห็นน้ำได้ชัดเจนว่ามันเป็นสีนี้อะไรเงี้ย สวยค่ะ สวย แนะนำนะคะ มาได้เลยที่นี่ชอบ นะ อันนี้มองเห็นไหมคะ มันจะเป็นสีเหลืองๆ อันนี้เป็น
ซันเฟอร์ไหม
ซันเฟอร์เหรอ
ไม่มีใครแตะน้ำนะ มันไม่ใช่ทะเล
<laughs> สวยเนาะ ข้างบนสะพานนั้นเราขึ้นไปถ่ายรูปอะเหมือนต้องเสียเงินอีกเนาะ แต่ก็มาครั้งหนึ่งก็ต้องไปอะ ข้างบนก็จะเป็นต้นไม้เป็นหมอกอะไรอย่างเงี้ย
มีกลิ่นซัลเฟอร์ไหม
มันเหมือนรู้สึกแสบคออ่ะ แต่มันไม่มันมีกลิ่นบุหรี่ผสมไหม
ทุกคนตอนนี้หมอกมันลง ดูดิดูบรรยากาศ เมื่อกี้เห็นสะพานตรงนู้นไหม ตอนนี้ไม่มีแล้วมองแทบไม่เห็นเลยนี่บรรยากาศตอนหมอกลง แต่หมอกลงอย่างเงี้ยสวยนะแต่ว่า ไอนะจ๊ะมันจะเป็นแบบกลิ่นพวกแบบควันซัลเฟอร์
ดูดิ นี่ไงถ้าแบบว่าใครมาแบบยังไม่เห็นแบบ หมอกเนาะ มันจะอีกแบบ
สวยนะตรงนี้สวยจริงๆ
โอ้โหไม่เห็นคนแล้วตอนเนี้ย
นี่มองไปไม่เห็นเขาแล้วเมื่อกี้เห็นเขาอยู่เห็นแต่เราสองคน
นี่เห็นแต่เราสองคนต้องมาอย่างนี้ค่ะ
โอ้
เห็นไหมคะ
ยใส่แมสไม่ใช่อะไรมันไอควัน
เออใช่ มันเหมือนมีกลิ่น
ซัลเฟอร์กลิ่นกำมะถันกลิ่นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคนก็ไอแขกแขก
ใช่
เราก็เลยต้องเอาแมสมาใส่ อ๋อ
หมอกเยอะมากเลย
โอ้สวยนะสวยสวย
อันนี้เราอยู่ใน เมืองหมอก
กรุงเทพก็เมืองหมอก หมอก PM
เย็นนะอากาศเย็นด้วย ฝนเพิ่งหยุดไป
โอเคเดี๋ยวเราจะลองเดินไปที่สะพานกันดูนะคะ ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดู เรามาเมื่อกี้เรามาจากทางนู้นเนาะ เราจะลองเดินไปถ่ายรูปกับสะพานตรงนู้นดูไป
สวยเนาะ
ใช่ ระหว่างทาง <laughs> ไม่ถึงสักทีสะพานแวะถ่ายรูป
ไม่คือมันสวยทุกจุดไง
คือ เมื่อวานนี้ที่เขาอธิบายต้นไม้อะ มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้ามันโดนหินลาวาแล้วมันจะไม่โต เราไม่แน่ใจว่าที่นี่มันเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าบางต้นอ่ะมันก็มีใบขึ้นมานะ แต่ถ้ามันอยู่ด้านล่างๆที่มันจุ่มกับลาวาเลยเห็นไหมมันจะไม่โตที่คน ที่ตังคูบัน บาราฮูเขาอธิบายอ่ะ น่าจะเป็นทำนองเดียวกัน ได้ยินเสียงคนไอตลอดเลยหนึ่งคือมันมีกำมะถันเนาะ มันจะแสบคอแล้วสองที่มากพอๆกับกำมะถันก็คือว่าคนสูบบุหรี่ แบบ สมมุติว่าเดินกันมา10 คนอ่ะ8 คนจะสูบบุหรี่ แล้ว
ชินกันเนาะ
ใช่เขาชินกันมันก็
คือเสียงไอเยอะมาก
นั่นแหละจะเป็นประมาณนี้แหละ
ถ้าใครชอบถ่ายรูปนี่คือแบบ love มาก
สายถ่ายรูปถ้ามาวันธรรมดานะจะดีกว่านี้เพราะว่าคนจะน้อยเราลงแวะตรงนี้ก่อนดีกว่า
เขาก็แบบ
ดูไปบนสะพานตอนนี้คนเยอะมากเลย
คนเยอะ
นี่คือครั้งแรกที่เรามานะเราก็เพิ่งรู้ จุดไหน ก็ตาม จะเก็บเงินทุกจุด
อันนี้เท่าไหร่คะ
ที่จอดรถ
นะ
ค่ารถเข้าห้องน้ำ แล้วก็
ค่าเลี้ยวรถ
ค่าอะไรไม่รู้คือเหมือนกับแบบ
เลี้ยวออกจาก ชีพะถา
จิปาถะเหมือนกับบางทีก็มีคนมายืนที่ถนน ช่วย
โบกรถ
โบกรถเขาก็จะต้องเหมือน
ต้องติปให้
ติปให้คนที่โบกรถอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้บางทีเราเอาอะไรเราจะเริ่มแบบระแวงนิดนึงว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องจ่ายตังค์ไหมตรงนี้เดี๋ยวขอเดินรอบๆตรงนี้ก่อน คนเยอะตอนนี้ก็เลย เดี๋ยวเดินอยู่
คนเต็มเลย
สวยนะ คือ เรารู้สึกว่ามันได้ใกล้ชิดกับปล่องภูเขาไฟมาก
แล้วเย็นด้วยเนาะ
อากาศจะเย็น ตรงนี้ดีหน่อยตรงนี้คนน้อย มันจะไม่ค่อยมีควันบุหรี่
ใช่
คือหนึ่งถ้าจะมาที่นี่สิ่งที่ต้องเตรียมตัวเลยคือหนึ่งเสร็จตังเยอะๆแลกย่อยๆไว้
แบงค์ย่อย
เอาไว้จ่าย สองก็คือว่า แมส ต้องเข้าใจว่าเขาเหมือนชอบสูบบุหรี่อะไรเงี้ย
ในห้างยังสูบได้เลยนะ
ในห้างแต่ห้างที่เราอยู่อ่ะคือที่พักเราใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนไม่มีแอร์เขาก็จะนั่งกินข้าวแล้วก็สูบบุหรี่กัน สถานที่ข้างนอกก็คือสูบเป็นปกติ เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราแพ้ควันบุหรี่หรือเราไม่ชอบอ่ะก็ต้องใส่แมสนิดนึง อันนี้เดินเล่นคือถ้าถามว่าอินโดนีเซีย ในความ รู้สึก แรกที่เรามา เรารู้สึกว่า ธรรมชาติเขาสวย แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันอาจจะมากกว่าที่เราประมาณการไว้ตอนแรกคือเราคุมค่าใช้จ่ายไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละที่เราต้องเสียเงินเท่าไหร่ แต่โดย คนอินโดถ้าถามว่าดูเขาชอบถ่ายรูปอะเมื่อวานที่เราพักอยู่ที่แบบถนนวากานะเขาจะมานั่งถ่ายรูปกันจริงจังเลยนะมีกล้องแบบจ้างถ่ายอะไรเงี้ย คือเขาชอบถ่ายรูป ดูวิวดูวิว เขาก็ดูแบบ friendly ดีนะคนอินโดแล้ว บริษัทรถเช่าที่เราเช่า เขาดูจริงใจดีนะเขาจะคอยเตือนข้อมูลเขาจะบอกอะไรอย่างเงี้ยพอเราบอกข้อมูลอะไรไปว่าเราโดนจ่ายตังค์ตรงนี้ตรงนี้บางทีเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้มาก่อนเขาขอเก็บเป็นข้อมูลไว้บอกลูกค้าสำหรับคนถัดไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาบอก
ราคามันดูอาจจะแพงกว่าเจ้าอื่นที่เราเคยต่อรองอ่ะอันนี้คือค่ารถเขาคิดเราวันละ 850,000 ราคามันอาจจะดูสูงไปนิดนึงแต่ว่า เขาดีเขาหนึ่งคือไว้ใจได้ไม่โดนหลอกสองคือรถเขาดีจริงสามคือบริการเขาดีมาก คนจะซายังตอนแรกคนซาซานะตอนนี้คน ยังเต็มแล้วก็ยังไม่ซาอยู่ โอ้สวยนะ ไปดูกันไปดูใกล้ๆกัน คือมันคล้ายๆทะเลนะเนาะ คล้ายๆแบบทะเลแต่มันไม่ใช่แล้วเนี่ยคือมันเป็นหมอก ผสมกับไ
ไอจาก
อจาก
ภูเขาไฟอ่ะ
ภูเขาไฟอะไรอย่างเงี้ยมันผสมกันไปหมดแต่เวลามันจะสวยจริงๆคือเวลาที่หมอกลงอ่ะ
อืม
สวยมาก
แต่ลงเยอะมันก็มองไม่เห็นวิวเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ ก็เราไม่รู้ว่าหลังจากนี้นะเราจะกลับลงไปข้างล่างเราแสบจมูกแค่ไหนนะตรงนี้เรายังไม่รู้ บางจังหวะเราก็ต้องหยิบแมสมาใส่เหมือนกัน
แต่รู้สึกแสบกว่าที่นั่นอีกเนาะ
รู้สึกแสบกว่าที่ตังคูบัน
ไอ้ตังคูบันบาราฮู
บาลาหูคือตังคูบันน่ะมันจะเป็นลักษณะของปากปล่องภูเขาไฟ ที่มันไม่มีน้ำเยอะๆอ่ะมันจะเป็นหินใช่ไหม ก็สรุปก็คือว่าเราเพิ่งถาม คนเจ้าของรถนะเขาก็อธิบายว่าเหมือน Bandung อ่ะมันเป็นจังหวัด ตังคูบันบาลาฮูเนี่ยก็จะอยู่ในเหมือนอำเภอ แลมบัง ส่วนที่นี่คือคาวาปูตินะจะอยู่ในอำเภอซิวิดีถ้าไปแลมบังอ่ะมันไม่มีค่าทางด่วน แต่ถ้าเกิดมาที่ไอเนี่ย Ciwidey อะไรเนี่ยจะมีค่าทางด่วน แต่ว่าที่เนี่ยดูเหมือนว่าคนจะเยอะกว่าที่นู่นเพราะว่ามันจะมีที่เที่ยวหลายที่มากกว่าจะมีสวนสตรอเบอรี่มีไร่ชาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไปได้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปเที่ยว อีกหลายที่เลยวันนี้มีที่เที่ยวแบบเยอะแล้วถ้าเทียบกันอ่ะเราเคยไปคาเมลอนไฮแลนด์ที่มาเลเซียใช่ไหมคาเมลอนไฮแลนด์คล้ายๆกันกับที่เนี่ย คืออยู่บนเขา เหมือนกัน อากาศเย็นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเทียบกันในความรู้สึกเราคือที่เนี่ยธรรมชาติกว่า มีความเป็นธรรมชาติมากกว่าที่คาเมลอน ไปแล้วเราไปถึงเวลาละถึงเวลาขึ้นสะพานละไปกันทุกคน โอเค two people, yes.
Mohon maaf.
อันนี้คือราคาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูก่อน ถ่ายรูปให้ดูชัดๆก่อน ราคาต่างชาติ 25,000 นะ ถ้าราคาคนในประเทศก็ 15,000 โอเค thank you
Thank you.
ว้าว ไปดูกัน โห สวยอ่ะ ทางเดินมันจะเหมือนเป็นทุ่นลอยน้ำนะทุกคน มันไม่ใช่ไม้ที่แบบตอกไปแล้วแบบถาวรอะไรที่แบบไม่ อันนี้มันจะเดินแกว่งๆนิดนึง ทุ่นลอยน้ำ ซ้ายมือตรงจุดที่เราถ่ายรูปตอนขามา ทางขึ้นทางลงอยู่ทางนู้น ส่วนขวามือ นี่จะเป็นแบบนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูสุดทางกัน สุดทางไม่ใช่ทุ่นและ ที่เป็นทุ่นคือทางเดิน เดินโยบๆหน่อยใช่ใช่อ้าว ถึงแล้ว
สวยเนาะ ตรงนี้ก็สวย โหดูดิ
เหลืองเลยอ่ะ
เหลืองเข้มมากตรงเนี้ย
เท่าไหร่ซันเฟอร์ ซันเฟอร์ ที่เขาอธิบายว่า เหลืองคือซันเฟอร์นะ
น้ำเหมือนมันจะไล่เฉดเนาะ
เฉดเหลือง เฉดเขียวอะ
อันนี้บนสะพานนะคะ ถ้าไม่มีคนก็จะประมาณนี้เลย ก็จะแบบเห็นวิวแบบพาโนรามาเลยอะถ่ายรูปสวยนะตรงเนี้ย คนก็เริ่มซาแล้วเนาะ เหมือนตอนเรามาคนมาเยอะเลยอะ
เราขึ้นมากี่โมงเนี่ยเที่ยงแล้วเนี่ย
<laughs> เราใช้เวลาที่นี่เยอะมากเลยนะ ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วอะ เพราะว่ามันสวยอะเราแบบถ่ายรูปเยอะมาก เราชอบ แล้วฝนก็จะหยุดหยุดตกตกแล้วก็จะหมอกขึ้น แล้วก็จางไปอะไรอย่างเงี้ย สบายเลยตอนนี้ไม่มีคน ถ่ายรูปสวยเลย เราอยู่ตรงนี้นานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อดีกว่า ไปกันค่ะ กลับกันดีกว่า สะพานสวยเนาะ นี่ อันนี้ตอนเดินกลับนะ
ใช่ไหม น่าจะเป็นทางออกอยู่ทางนู้น สงสัยเมื่อเช้าที่ อุ้ย โอ้ยดูจระเข้เหรอ ว้าวน่ากลัว จระเข้อะ มี exit
แต่เขาไม่ได้ตรวจตั๋วอะไรเนาะ
ไม่ตรวจไม่ตรวจ ตรวจแต่ข้างล่างหรือเปล่าเขาบังคับซื้อตั้งแต่ข้างล่างแล้วไง ข้างบนก็ไม่ได้ตรวจทีนี้ตอนจะลงนี่ดิ มีรถ หรือเปล่า อันนี้ถ้าเรารถขึ้นมาตรงนี้ก็คือที่จอดรถ คนเขาก็จะรถขึ้นมากัน นั่นคือรถที่เราจะลงคืออันนู้น สีส้มๆนะ
ต้องใช้ตั๋วอันเดิม
ใช่เราก็โชว์ตั๋วอันเดิมนะ คันนี้ทางเข้าทุกคนทางเข้า ทางลงก็ออกทางนู้น ขึ้นตรงไหนอะ ไหนเดิน เดินทางนู้นดิ ทางนู้นทางนู้น
มีใครเลย
ไม่เห็นมีใครลงเลยอะ ต้องรอรถเต็มหรอหรืออะไร
นั่นไงนั่นไง
นาน
ไปพี่ไปนั่งหน้าหน่อย
เย่เย่เย่ ให้ปอนขึ้นก่อน
Di sini satu.
ขากลับนะทุกคน ทางลง ว้าวชันเหมือนกัน ขับไวมากอ่ะ ข้าวกลางวันของเราพอเราลงมาจากข้างล่างก็จะมีร้านขายของฝากแล้วก็ร้านขาย กับข้าวขายอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยเราก็เลยลองสั่งอินโดมี
อินโดมี
เอาของปอนเป็นแบบน้ำค่ะ
แบบน้ำ
อินโดมีแบบ ก็คือมาม่าเนาะถ้าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วถ้าเป็นซองสีขาวอ่ะมันจะเป็นแบบแห้งใช่ไหมเราขอเพิ่มไข่ขอเพิ่มผักแต่ถ้าเป็นซองสีเหลืองอ่ะมันจะเป็นแบบน้ำ
มาม่าต้ม
เหมือนกันก็เพิ่มไข่แล้วก็เพิ่มผัก แล้วมาชิมกันเขาบอกอินโดมี่ที่อินโดดัง
แต่จริงๆเราถ้ามันจะมีลูกชิ้นให้ด้วยนะเป็นลูกชิ้นเนื้อ
เป็นลูกชิ้นเนื้อเราไม่กินคือเราเพิ่มไข่เพิ่มผัก
อืม เขามีซอสแต่มันจืดอ่ะ
อร่อยไหม จืดเหรอ
อืม
ไอ้ยาอร่อยไหม อร่อยไหมมา
ต้องคนหรือเปล่าเออคนก่อน
เฮ้ยต้องคน
เออ ที่ไม่ได้คน ก็คือเอามาม่ามาต้มให้เรา
ก็คือต้มมาม่าใส่ไข่แต่ใส่ไข่แบบไข่ดาวเลย
อืมเค็มขึ้นมาเลย
อร่อยไหม ชิมแบบแห้ง อันนี้เป็นแบบแห้ง ก็ได้นะ
เค็มไปหน่อย
แต่ว่ามันไม่เผ็ดมากเหมือนแบบ ไทยนะแต่ก็มีรสเผ็ด ของคน แบบน้ำอร่อยนะ
นี่ก็อร่อยดี
อันนี้นะชา
เหมือนสไปร์
เย็น ชาดำเย็นเหรอ
ที่ชิมดูเมื่อกี้ชิมไป
เขาไม่มีหลอด
กลิ่นมันเหมือนดอกไม้อ่ะ
โอ้ยหอมมาก
เหมือนดอกพิกุล
มันหอมไปหรือเปล่า
เนี่ยมันดอกอันนี้ดอกเนี้ย
เหมือนมันลิหรือเปล่ามันลิ
มาลาตี
มาลาตี
ใช่
ดอกมาลาตีเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้ เป็นดอกสีขาวๆนี่ไง
มันหอม หอมหอมอ่ะ
มันหอมไงหอมดอกไม้
หอมบางทีก็หอมไปนะ โอเค กินได้
ง่ายเลย ขอเวลา
เข้ากัน
มา
นอกจาก Kawah putih แล้วนะคะ ที่เมือง Ciwidey ยังมีที่เที่ยวอื่นๆอีกหลายแห่งเลยนะคะ EP หน้าพวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ฝากติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ